ຕົ້ມໄກ່ໃສ່ໃບມະຂຽບ.
ດຽວຕອນໄກ່ໃຫ້ຫຼົ່ນນະ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນມາດຳນາເນາະທຸກຄົນ. ກ້າທີ່ເຮົາຫົນຂຶ້ນມາມື້ວານນີ້ ເຮີໜ້າບໍ່ເຄີຍໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນ ດຳມື້ນີ້. ດຽວເຮົາຊິປ່ຽນເຄື່ອງລົງດຳນາ. ສາວມາກີ້ກັບສາວເຈນນີ້ລົງກ່ອນແລ້ວ. ຢ້ານປິງ ເຮົາຕ້ອງໃສ່ລອງດ້ວຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າຢ້ານປິງ. ໄປທຸກຄົນ ລົງໄປດຳນາກັນ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິບຸກເຂົ້າແລ້ວເຮີໃຫຍ່ໆ. ຖ້າດຳບໍ່ແລ້ວເຮີໃຫຍ່ນີ້ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນກິນເຂົ້າແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ບຸກຢູ່ເຮີມັນແລ້ວທຸກຄົນ. ຄົນອື່ນນະເຂົາແລ້ວມັນແລ້ວ ຍັງເທົ່າໜ້າຊຸມເຮົາແຫຼະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດຳແລ້ວຫຼາຍທົ່ງລະ ເລີ່ມເມື່ອຍລະ ຊິລົ້ມຄາເຮີໜ້າແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຍັງຫຼາຍແຮງ ນາເຮົາກໍຄືແບບບໍ່ໄດ້ຈ້າງນະທຸກຄົນ ດຳເອງເລີຍປີນີ້ ບໍ່ມີເງິນຈ້າງ. ນີ້ເຮີນາຂອງເຮົາກໍເຮີບັກໃຫຍ່ທຸກຄົນ ດຳໄດ້ສາມມື້ແລ້ວຍັງບໍ່ແລ້ວເລີຍ. ນີ້ສາວເຈນນີ້ກັບສາວມາກີ້ດຳຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນ. ນີ້ແລ້ວເຮີນີ້ຈັ່ງຂຶ້ນກິນເຂົ້າທ່ຽງມື້ນີ້.
ນີ້ ເສື້ອລອງກັນປິງທຸກຄົນ ເປັນຕາໂຫຂະໜາດ. <laughs> ຮຶບ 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 ນີ້ສາວແມັກກີ້ ເສື້ອລອງເປັນຕາໂຫຂະໜາດທຸກຄົນ. <laughs> ສາວແມັກກີ້ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ອອກມາດຳແຕ່ເຊົ້ານະ ສາວແມັກກີ້ນະ. ເຊີໃຫ້ເພິ່ນລອງນະ.
ເຊີແລ້ວ ຢ້ານປິງ.
ຢ້ານບໍ່ປິງ ມີປິງຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ?
ຈັກແຫຼະ ເຊີໄວ້.
<laughs> ປ້າ ປິງມື້ນັ້ນນະໂຄດຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນ. ຖ້າປິງຈັບສາວແມັກກີ້ກໍຄືຊິດີ. ແລ້ວເບິ່ງເຮືອໜ້າທຸກຄົນ ສຸດສາຍຕາ. ວ້າ ແຈນັ້ນກະດຳແລ້ວມື້ນັ້ນ ແຈນີ້ກະດຳມື້ວານນີ້. ໄປ <laughs> ສາວເຈນນີ້ທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ນີ້
ມາດຳນາຊ່ອຍສາວເຈນນີ້
<laughs> ສາວເຈນນີ້ບໍ່ຍອມເສື້ອລອງທຸກຄົນ ເສື້ອເກີບອີກ
ເພາະວ່າສາວເຈນຢ້ານແຮງທຸກຄົນ.
ສາວເຈນ
ກໍຄືແບບບໍ່ໄດ້ເສື້ອນີ້ແຫຼະ ມັນຈັບກໍຢ້ານຄືເກົ່າ.
ໂອ້ ກະຕຸກພຸ້ນລະຊະຢູ່ຫັ້ນນະ
ກະຕຸກນ້ຳ
<laughs> ກະຕຸກນ້ຳຫວານເນາະທຸກຄົນ. ໄປດຳນາ ສາວເຈນເສື້ອລອງຢ່າງດຽວນີ້ບໍ່ດຳໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຢ້ານແຮງ.
ຂະໜາດມື້ນັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ເສື້ອລອງມືນຳ ຄັນບໍ່ເສື້ອລອງມືກໍຄືບໍ່ກ້າດຳທຸກຄົນ.
ປິງໂຕໃຫຍ່ເນາະເຈນ.
ເພາະວ່າສາວເຈນລົງປຸບ ປີງມັນກໍຊິໄຫຼ ສາວເຈນເປັນຄົນແລກເລີຍທຸກຄົນ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເປັນຫຍັງ.
ສາວເຈນນີ້ຊິເຫັນເປັນຄົນແລກທຸກຄົນ ປີງ. ດຳ ດຳ. ປິງຈັບແລ້ວ ເອີຍ ເອີຍ ເບິ່ງ ເຮີ້ຍ ອ້າຍ ເອົາຂຶ້ນ ເຮີ້ຍ ແລ້ວມັນກໍຈັບອີກ ໂອ້ ຈະເປັນເລີດ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ຍັງມີໜ້ອຍດຽວ.
นี่ดำมาสนิทอยู่แล้ว
นี่ทุกคนเบิ่ง อ๋อ
กว่าสิแล้ว
มืดฝนแล้ว มืดฝนปฏิญาณแห้ง
กว่าสิแล้วเฮอนี้ทุกคนเบิ่งเฮอบ้าใหญ่ๆเลย
มีใครสนใจมาดำซอยวันนี้นะ
มืดฝนก็กำมากำมา
น้ำสีบโทมบ่เด้
อย่าฟ้าวโทมได้ น้ำผายสิเฮาเฮอหน้านี่
เฮาตลอด24 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็
เจ็บ
สามัคคีสิโดดน้ำบ่
พอดีแล้วทุกคนพอดีกันเทงเลย ขึ้นกินข้าวเทงเลยป้ามืดฝนนะ เป็นตาย่านอะไร
โคตรเป็นตาย้านเลย
น้ำสีโทมบ่เด้ เลย
ส่งเปิ้นลงโดดจากบ้านแน่นะสามัคคี
<laughs> เบิ่งหลังมือหลังมือกันหัว
เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง โดดเลย โดดเลย
ไม่ได้โดดได้ยีหลังส่งซื่อๆ
โดดเลย
เป้ ไม่ได้เปิดเน็ต เฮอหน้ากับป้าโคตรเฮอใหญ่ แล้วทุกคนเอ้ยสามมือคักๆดำเฮอนี้นะ ไฮนี่ดำสามมือนะคะ ทุกคนก็สิแล้ว ปะขึ้นกินข้าววันนี้ทุกคน ปิ่งจับแล้วเอ็ดเอ็ด <laughs> ยา ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วเราก็สิมาต้มไก่ทุกคน นี่ ว่าสิต้มไก่ มีอยู่สวนฮะ สวนมันนั่นน่ะเราเห็นเบอร์มันอยู่ในกลุ่มมัน มืดฝนมาแห้งนะทุกคน ได้ฝนที่ตก เฮ็ดกินบ่แล้วแล้วฝนห้ามร่ม เจนแม็กไปขุดโหค่าแม็กกูเห็นอยู่โซมนั่นฮะ
ล้างผักแล้วมันไหน ล้างผักแล้ว
ฟักแล้วก็ล้าง
คนอันนั้นเดี๋ยวอ่อน
อันนี้ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ เข้าไปแล้วหามันนั่นเอามากินได้ด้วยเจน เพื่อนแล้วเข้าไป
ลูกเขา
นี่ ไม่เห็นเลยครับ
แซ่บเลยไหมขนมทุเรียน
แซ่บ เลขของหาของเห็นกันแล้ว ข้าวจะส่งหัวเลยดัง
ฝนตกแล้วทุกคน
ไปเลยนะไปเลย
มาหนาวแล้ว <laughs> บักแดงหนาว น้ำโฮทุกคน
หนาวเหรอ ผมเอาของใกล้ มองเอาของใกล้ แต่เห็นไหมเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ฝนตกเปะมาเลยทุกคนเอ้ย
เพลงน้อยเป๊ะเพลงน้อยก็คือหากระชอบแต้ม
ฝนกะโห
โอ้โหจะจบยังเลยตอนนั้น
<laughs> เบิ่งเบิ่งน่ะ ฝนโห
ไข่เด้สิมาทำลำบากน้ำเท่าได้เนาะ
<laughs> เสือเจนเปะมาเลยเจนนี่เทงกะเปะอะน่ะ ฝนโหลงมา อยากกินข้าวละ อยากกินข้าวแห้งแล้วบ่แม็กกี้
ก่อน โอ้ยบักแดดไม่ให้เข้าใกล้เหรอ น้ำไหลกัน
นี่น่าถูกเลย
ทุกคนหลังจากฝนตกหญ้าก็คือน้ำท่วมมาเลย หน้าที่เฮาดำกับน้ำท่วมมาเลย น้ำท่วมเข้าไปแล้ว น้ำท่วมหน้าที่เฮาดำ ตรงแห้งจับดีเลย นี่ทุกคน น้ำท่วมไปเลย
นี่
มากินข้าวทุกคน
มากินข้าวกันทุกคนต้มไก่ฮ้อนๆกับอากาศฝนตกแบบนี้
ปลาต้มไก่หอนๆเลยทุกคน เบิ่ง
หนาวๆมีต้นสดอันฮ้อน
กิน นี่ สามัคคีซิมฝนกระตกฟ้ากระดังทุกคนเอ้ย
มาเด้อทุกคนมากินต้มไก่นำกัน
มาเด้อทุกคนกินต้มไก่น้ำสาวเจนนี่เด้อไปแต้มตาตะเลยวะ <laughs> มา ต้มไก่ใส่ใบมะเขือ
ฮ้อน
แซ่บปะ
ปิงโน่
แซ่บ เดี๋ยวสุมเฮาขอตัวกินข้าวก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่ ปลา แต่แซ่บ
เห็นเป็นยังไงถูก
ง่ายโดดแล้วเนาะ
เดี๋ยวตอนไก่ให้ล่นนะ เก็บมือหนึ่ง ตัวเป็นไฟฟ้านะ
งานกิโล